โชต่อคำเตือน วิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำนะเผน
สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับผมช่องเอราเอนจี้สปินอะไรที่ไรไรแล้วนะครับผมเข้าเกมกันไปเลยอุ้ยอันนี้ไปเล่นตอนไหนวะเนี่ยวันนี้ทุนมา 6,600 บาทมาจัดในช่วงเวลาดีๆเวลาเด็ดๆเวลาปังๆเวลา bonus time ตามเคยนะเพื่อนๆใครสนใจกลุ่ม bonus time เพิ่มโอกาสเข้าฟรีแล้วก็ combo แล้วก็แตกดีมากขึ้นถ้าเราเล่นเกมแล้วเลือกเกมได้ถูกเวลานะไปตามได้ในตัวกลุ่มแล้วเพื่อนๆใครสนใจตามมาได้เลยที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกนะครับเดี๋ยวแตงกวาพาเข้าเองเลยเพื่อนๆกลุ่มแท้แน่นอนกลุ่มจริงแน่นอน bet 50ซื้อไปเลยเพื่อนๆมารอช้าวัดใจตั้งแต่ วินาทีแรกที่เข้าสู่เกมเมอร์เลย เดี๋ยวนะ ไหนมาดูหน่อยดิ โอ้โห อันนี้พี่ก็เกินไป โอ้โหอันนี้ก็พี่ก็เกินไป โอ้โห800ซื้อ 3,000 ได้800เจ๊ว่าไงอะเจ๊ สวยนะแต่ขอดีกว่านี้ เรียบร้อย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 ขอหน่อยอีกตัวอีกตัวเลยไปแล้วกูเห็นเมื่อกี้อย่าเพิ่งเลยไปสิโอ้ ก่อนเลยเนี่ยมึงมี เป็นกองเลยแต่ว่าโอ้ สุดท้ายก็ขาดทุน นะ สุดท้ายก็ร้ายใส่เรา โอ้โห 7,500ขอเลิก ซื้ออย่างไปเลย 6,000 ภายใน1 นาทีเกลี้ยง 6,000 ภายใน1 นาทีเกลี้ยง มีได้ที่เดียวที่ นางอำเภอหน้าขาวจ้า เปิดมาก็400ละคูณ32แต่ว่ายังไม่ถูกจืย ยังไม่ถูกจืย มาให้หน่อยเด้ โอ้โหช็อตนี้ ช็อตนี้พี่ขอ ช็อตนี้พี่ขอหน่อยน้อง 2,000 ป้าไปเลยอะป้าเข้าไปที่ 2,400 มันต้องงี้ นางอำเภอมันต้องงี้ มันต้องจี๊ดใจอย่างนี้ แล้วหยุดเลย จ่ายปุ๊บแล้วหยุดเลย อะไรของมึงวะ เป็นประสาทปะเนี่ย แล้วมึงไม่จ่ายต่อวะ แล้วขาดทุนนะเนี่ย โอ้ บัตรงบป่ะ โอ้โหโอ้โหของดีเขาอยู่ข้างนอกครับโอ้โห ถ้าได้หมวก ถ้าได้หมวกโอเค น่ารักอยู่ จ่ายน่ารักอยู่จ่ายน่ารักอยู่ได้อยู่ข้างนอกอ่ะโอ้โหใช้ได้เด ใช้ได้ดิอย่างเงี้ย คุยกันยาว คุยกันยาว นายอำเภอมาอย่างงี้คุยกันยาวน้อง เลยลายเลยลาย เลยลายเลยลาย เอเลอะ จากอีสานบ้านนามาอยู่กรุงจากแดนทุ่งลุยลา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  ป้าบเข้ามาดิ อะไร เซิร์ชเข้ามาเซิร์ฟเข้ามาเซิร์ฟเข้ามาเซิร์ฟเข้ามา สวย ย่างอะ ให้ย่างไง เศร้านะ โอ้โห โหดร้ายจริงๆใจมันทำด้วยอะไร ใจทำด้วยอะไร ฮะ มันโหดร้ายอย่างเงี้ย เอาสิ มึงต้องเจอกับกู น้ำผา มา ได้ไหม ใจไหมแบบนี้ เข้าฟรีให้หน่อยเอาอย่างงี้ดีกว่า เข้าฟรีแล้วรู้เรื่องเลย เข้าฟรีแล้วจบกัน สวย ยังไงว้ายเข้าฟรีจริง <laughs> เป็นเรื่อง เป็นเรื่อง อี bet 50ด้วย bet 50ด้วย bet หนักด้วยนี่เป็นเรื่องนี้ เป็นเรื่องนะจ่ายเป็นเรื่องนี้ เลยไล่ มาเลยกันเลยโอ้โหของเขาแน่นว่ะ ของเขาเฟี้ยวว่ะ ของเขาเดือดว่ะ ของเขาเดือดว่ะชิวมุนที 14,000 เกมดาวผมเป็นคนยอด ยังเดือดไอ้ฟัด 15,000 บาท เฮ้ย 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 นางอำเภอเดี๋ยวนี้มันลายเบอร์นี้เลยเหรอวะ อันนี้ไม่ธรรมดาเนี่ยสอง โอ้ย จ่ายเดือดมาก จ่ายในแบบเลยสาวทำไม่ได้อะ bet 50จ่าย16,000อะมึงจะบ้าเหรอ bet 100ยังไม่จ่ายเท่านี้เลยกล้าพูด กล้าพูด กล้าพูดแล้วก็กล้าเลิกด้วย <laughs> กล้าพูดแล้วก็กล้าเลิกด้วย16,000ด้วย bet 50นะ เข้าฟรีอีกเป็นเรื่อง ด้วย bet 50จ่าย16,000เล่นต่อกับบ้าถอนก่อนถอนก่อนแล้วรู้เรื่องเพื่อนๆมาไวไปไวไม่โกงไม่ต่อยอดเอาแค่นี้เอาเท่านี้ไม่โลภมากกว่านี้แล้วแค่นี้ก็โลภไปแล้วและ bet 50จ่ายเท่านี้ ก็จบแล้วเพื่อนๆไม่ต้องพูดเยอะ นะ คือดีมากก็คือซื้อ free spin ไป2รอบ ขาดทุนทั้ง2รอบ แต่ว่าเข้าฟรีเองได้กำไรเป็นหมื่นเลยปังนะเพื่อนๆ เพิ่งรู้ว่านางอำเภอกล้าจ่ายอะไรแบบนี้แล้วคูณแบบหนักมากเมื่อกี้คูณเป็นร้อย <laughs> เข้าเองน่าจะ work แต่ว่าเกมนี้อยู่แล้วเนาะเพื่อนๆเข้าฟรียาก กระดานมันน้อยกระดานมันน้อย นั่นแหละใครสนใจกลุ่ม Bonus Time นะเพื่อนๆถ้าเวลาที่ถูกต้องมันก็จะ มีโอกาสปังอย่างนี้เพื่อนๆใครสนใจก็ตามมาได้เลยที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกเดี๋ยวพาเข้ากลุ่มนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ขอกำลังใจหน่อยในการติดตามแล้วก็กดไลค์กดกระดิ่งให้ด้วย สำหรับวันนี้แตงกวาละคนนี้เอ้ยสวัสดีครับบาย
Я пришел дать эту песню.